สวัสดีครับนะครับน้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับน้องเฮาปลูกนะครับไม้ป่านะครับเนาะจำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงบ่หลายๆคนกลัวตายนะครับเนาะหลายๆคนใส่ต้นกล้วยนะครับในการเป็นพี่เลี้ยงนะครับเนาะหลายๆคนก็ใส่แสลมนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับเนาะพื้นที่ผมตั้งแต่ปลูกมานะครับเนาะอ่าบ่เคยรดน้ำนะครับเนาะบ่เคยมีพี่เลี้ยงนอกจากใส่หญ้าเป็นพี่เลี้ยงนะครับเนาะผมปลูกหญ้าหวานอิสราเอล นะครับเนาะอ่าสูงประมาณกุละเพียงเขาเนาะครับเนาะแล้วผมก็ปลูกนะครับอ่าไม้ป่าเข้าไปนะครับก็ท่วมกันนะทั้งหญ้าหวานอิสราเอลทั้งไม้ป่านะครับในหันกันไปนั่นแหละ จน ท่วมหัวพุ่นละนะครับทั้ง ไม้ป่าทั้งหญ้าหวานบัดที่นี่นะครับอ่าผมจัดการหญ้าหวานอิสราเอลซับออกนะครับเนาะยังมีร่องรอยหลงเหลือนะครับเนาะแล้วเขาก็ตายไปนะครับเนาะก็มีหญ้าอันอื่นมาเกิดแทนนะครับเนาะก็ปล่อยนะครับเนาะปล่อยให้เขาคุ้มดินเนาะให้มีความชื้นนะครับเนาะของไม้ป่าเฮาไม้ป่านะครับเขาสู่หญ้าได้อยู่แล้วนะครับบ่จำเป็นต้องไปใส่ยาฆ่าหญ้าแต่มันแห่งดูบ่ดีเบิ่งว่ามันรกเนาะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบมันซื่อๆแต่ความเป็นจริงนะครับเนาะหญ้านะครับเนาะเขาจะซอยนะครับในการคุ้มดินนะครับซอยให้นะครับอ่าความชื้นนะครับในดินมันมีนะครับเนาะแต่ว่าเฮาก็ถ้าเป็นหญ้าคากับหญ้าหญ้าหวายก็ จังพิจารณาเอาไหมนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นหญ้าสัมปะปีคือจังผมเนี่ยจักต้นอีหยังแหน่เต็มอยู่นะครับเนาะถ้าต้นไม้มันใหญ่เดี๋ยวมันก็คุ้มนะครับเดี๋ยวมันก็จัดการได้นะครับเนาะผมก็บ่ได้ซีเรียสนะครับถ้าจะเกิดก็เกิดเลยเพราะว่าหน้าแล้งจังใดนะครับเนาะอ่าหญ้าเขาก็ต้องตายลงไปนะครับเนาะเดี๋ยวเขาก็เกิดดอกออกใหม่คือเก่านะครับเนาะแม่นตัด นะครับเนาะพื้นที่นะครับสองไร่สามไร่ที่ผมมีนี่บ่ได้เฮ็ดหยังครับตัดแต่หญ้านะครับเนาะอ่าปีหนึ่งก็ต้องมาคุ้มตัดหญ้านะครับเนาะปีหนึ่งต้องมาคุ้มตัดหญ้าสองเที่ยสามเที่ยบ่ว่าจะเป็นต้นฝนบ่ว่าจะเป็นปลายฝนบ่ว่าจะเป็นกลางฝนบ่ได้เฮ็ดหยังดอกนะครับเนาะเฮาก็เบิ่งให้มัน ว่าต้นไม้เฮาใหญ่ขนาดใดนะครับเนาะอ่าหญ้ามันคุ้มบ่นะครับเนาะมันบ่คุ้มดอกนะครับเนาะต้นไม้อ่าผมปลูกหญ้านะครับกับต้นไม้ใช้น้ำกันเลยนะครับสิ่งที่เฮ็ดให้ต้นไม้ตายก็คือเขี้ยไม้นะครับเนาะกับมันแล้งนะครับเนาะหญ้าบ่เฮ็ดให้ต้นไม้ตายดอกนะครับเนาะหญ้าบ่หัดต้นไม้จนฮอดตายดอกนะครับอย่างหลายนะครับต้นไม้เขาก็แค่แตกกิ่งนะครับเนาะแตกยอดนะครับเนาะให้พ้นจากหญ้าเท่านั้นนะครับเนาะอ่ามันเป็นในลักษณะแบบนั้นบ่ต้องกลัวกับผมว่าอ่าหญ้าหลายนะครับเราจะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาบ่ใหญ่ หญ้าหลายเราจะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาบ่งามนะครับเนาะที่ผมปลูกรอดมาได้เท่าซุมื้อนี้ก็เพราะว่าใส่หญ้าเป็นพี่เลี้ยงใส่หญ้าในการคุมดินใส่หญ้าในการจัดการให้ต้นไม้นะครับเนาะมันแทงยอดนะครับแทงกิ่งให้เหนือจากหญ้านะครับเนาะ